นี่คุณขาคนที่คุณแอบรักแอบชอบอยู่เนี่ยเขารู้ตัวแล้วนะว่าคุณแอบชอบเขานะว่า รักต่างวัยด้วยหรือเปล่านะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขารู้ตัวแล้วนะว่าคุณแอบชอบเขาอะ เขารู้ตัวแล้วนะว่าคุณแอบสนใจเขาอะ เขารู้ตัวแล้วนะว่าคุณแอบรักเขาอะ ทีท่าท่าทีกิริยาท่าทางหรือการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำให้เขามันทำให้เขารู้ตัวแล้วค่ะว่าคุณแอบชอบเขา แอบรู้สึกดีๆกับเขา แอบรู้สึกพิเศษกับเขาดูจากพลังงานตรงนี้เขารู้ตัวแล้วนะแล้วก็มีความมั่นใจด้วยว่าคุณแอบชอบเขาจริงๆนะและดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาก็น่าจะมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณเหมือนกัน เพียงแต่ว่าอยากจะให้คุณแสดงออกอะไรมากกว่านี้นะหรือว่าแสดงทีท่าที่มากกว่านี้หรือชัดเจนกว่านี้หรือกล้าที่จะสารภาพรักมากกว่านี้ เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขารู้ตัวแล้วว่าคุณแอบชอบเขาเขารู้ตัวแล้วว่าคุณมีใจให้กับเขาบางครั้งบางทีทีท่าที่ทำเหมือนไม่สนใจหรือทำเหมือนกับว่าชอบแกล้งชอบแหย่คือเขาอยากจะให้คุณแสดงออกมากกว่านี้หรือกล้าหาญในเรื่องของการแสดงความ จริงใจหรือสารภาพรักกับเขามากกว่านี้นั่นเอง ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยรู้ตัวแล้วนะจ๊ะมั่นใจแล้วนะจ๊ะว่าคุณแอบชอบเขา มั่นใจแล้วนะคะไอ้ที่แกล้งทำเนียนทำนิ่งทำเฉยทำอะไรต่างๆคืออยากจะเนียนอยากจะแกล้งแล้วก็อยากจะสังเกตอยากจะพิสูจน์อะไรบางอย่างเท่านั้นเอง ค่อนข้างมั่นใจแล้วตอนนี้เขามั่นใจแล้วว่าคุณแอบชอบเขานะและเขาเริ่มรู้ตัวแบบอย่างมั่นใจมากๆแล้วว่าคุณแอบรักเขา เพราะนั้นถ้าเกิดที่ผ่านมาเขาดูนิ่งๆเฉยๆไม่สนใจหรืออาจจะทำดูเหมือนกับว่าดูเหมือนบางครั้งบางทีก็เข้าหาบางครั้งบางทีก็ดูห่างเหินกันไปเป็นเพราะว่าเขากำลังพิสูจน์แค่นั้นเอง เขาแค่ทดสอบเขาแค่ลองใจคุณดูเท่านั้นเอง เพราะนั้นต้องบอกเลยตอนนี้เขารู้ตัวแล้วนะคะว่าคุณชอบเขาแล้วเขาก็อาจจะยังอยากจะแกล้งแหย่คุณไปเรื่อยๆถ้าคุณยังไม่ยอมสารภาพรักกับเขาเร็วๆนี้ ใครแล้วเขานายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะแล้วก็ถ้าเขามากดไลค์มากดแชร์มาคอมเมนต์โพสต์นี้ของคุณที่คุณแชร์ออกไปเซฟไว้ฟังหรือส่งไปให้อะไรก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าเขา confirm ว่าเนี่ยเขามั่นใจ 100% แล้วว่าคุณแอบชอบเขานะ